ครับ หลังจากนี้ลงมา ขึ้นมาสูงๆ ลงจะลงเลยครับ ชมสวนดอกไม้ เบิ่งบรรยากาศตลาดดอยปุย
ส้มไหมคะ
ต้มหยัง
ส้ม ส้ม
ส้ม
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งกิโลละกี่บาท
2 โล 100 ค่ะ 4 โล 100 กับ 2 โล
โอ้ย สาธุ เดี๋ยวมันมื้อเดี๋ยวผมจัดอันนี้แล้ว จะกลับคืนขึ้นมาตลาดเด้อ
จ้ะ
หน่อยมีแต่สาวม้งนี่เด้อนี่
ของผู้ชายก็มีค่ะ เป็นหัวหน้าเผ่าเอาด้วยไหมคะ
<laughs> ชุดละจักบาทล่ะนี่
50 บาทจ้ะ เนี่ยของหัวหน้าเผ่าจะเป็นแบบเนี้ย
ใส่หัวหน้าเผ่า
เอาด้วยไหม ใส่ซับแค่ต้องพันดอก
ของข่อยมันหลายไหม
ฮะ ลายก็งามอยู่ดอก
งามบ่
งามอยู่ งาม งามแบบหลาย
งามแบบอ้วนๆ นี่ละ
นี่กำลังสิเตรียมเปลี่ยนชุดครับ
แม่ของหนูเอาตัวนะ ตัวที่
เปลี่ยนชุดชาวเขา ชาวม้ง สิลงไปถ่ายรูปในสวนดอกไม้ครับ พู้นครับ เพิ่นเปลี่ยนแล้วเพิ่นลงไปถ่ายรูปบาดนี้ สวนดอกไม้ ดอยปุย อันนี้ม้งหยังซั่นเนี่ย ม้งหยังนี่
ดอยมึงค่ะ
เอาไปให้แกถ่ายให้ ถ่ายให้ เอาให้แกถ่ายให้
เดี๋ยวนะคะ
ขอป้าไปนี่ค่ะ เป็นที่ระลึก ที่ระลึกน่ารัก
ไปหาราคาให้แต่ผู้เดียวดิ
อาคา
เบิ่งกันนะ
เออ ถ่ายเลย
คืออยู่เลยดิ
เอามาเอา
มีแต่ผู้งาม
เอา
จับบ่ได้ครับ เพราะว่าผมเดินเครื่องอยู่
โอ้ย นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้ เออ แต่ละงามสวย
เดี๋ยวกำลัง
อันนั่งแบบค่ะ เดี๋ยวสิจ่าย
เอ้า นี่ช่วงบรรยากาศครับนี่
หนึ่ง สอง สาม
ได้แบบเศร้าหนึ่งเข้ากลุ่มนะ เออ เศร้าหนึ่งเศร้าใหญ่
เฮ้ย เพิ่นเฝ้า
แล้วพอไปก็ยังว่าสิเป็นนางแบบเศร้าหนึ่งเศร้าใหญ่อยู่เลย ถ้าจ้าง